แบงก์ชาติลดดอกเบี้ยได้แป๊บเดียวธนาคารแห่ลดดอกเบี้ยได้แป๊บเดียวแหมรู้สึกว่ามันกระชุ่มกระชวยกับคนไทยที่อยากจะมีบ้านขึ้นมาทันทีเลยนะครับแต่ระมัดระวังนะฮะเศรษฐกิจแบบนี้คิดให้ดีก่อนจะซื้อบ้านกันนะครับ ท่านผู้ชมครับศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ REIC นะครับซึ่งสังกัดในธนาคารอาคารสงเคราะห์ของธอส.เนี่ยนะฮะก็ได้สรุปรายงานเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อมั่นในการซื้อที่อยู่อาศัยในกรุงเทพปริมณฑลไตรมาสที่ 4 ปีที่แล้วนะตัวเลขเพิ่งออกมานะครับคือมันมีความน่าสนใจเยอะนะฮะปรากฏว่ารู้อะไรรู้ไหมฮะพอไปสัมภาษณ์คนที่อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลเกี่ยวกับความมั่นอกมั่นใจว่าจะกล้าซื้อบ้านคอนโดทาวน์โฮมอะไรก็แล้วแต่ในไตรมาสที่ 4 เนี่ยเอ๊ะรู้สึกว่ากล้ามั่นใจขึ้นนะครับดูจากตัวไหนดูจากค่าดัชนีความเชื่อมั่นเนี่ยนะฮะเทียบกับไตรมาสที่ 3 กับตอนที่อยู่ไตรมาสที่ 4 ไอตอนไตรมาสที่3เนี่ยความเชื่อมั่นมันแค่ 40.5 พอเป็นไตรมาสที่ 4 มันกระเตื้องขึ้นมาเป็น 42.9 ตีกลมๆมาแตะ 43 ก็ได้ก็แสดงว่าขึ้นมาประมาณเกือบ3 จุดนะครับและเขาถามต่อด้วยว่าถ้า 6 เดือนข้างหน้าเนี่ยนะครับคุณจะมั่นใจซื้อบ้านอีกหรือเปล่าปรากฏว่าก็ขึ้นเหมือนกันนะฮะจากไตรมาสที่ 3 ตอนถามไตรมาสที่ 3 ว่า 6 เดือนข้างหน้าเนี่ย คุณจะซื้อบ้านเนี่ยคุณมั่นใจเท่าไหร่เนี่ยฮะมันอยู่ที่ 24.7 แต่พอมาถามตอนไตรมาสที่ 4 ว่าอีก 6 เดือนต่อไปเนี่ยคุณจะซื้อคุณมั่นใจจะซื้อบ้านไหมขึ้นมาเป็น 28.2 โอ้ รู้สึกว่ามั่นใจขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับงั้นถามท่านผู้ชมเลยนะครับท่านผู้ชมรู้สึกมั่นใจหรือไม่มั่นใจว่าจะซื้อที่อยู่อาศัยในอีก 6 เดือนข้างหน้าส่ง ถ้ามั่นใจพิมพ์มั่นใจถ้าไม่มั่นใจพิมพ์ไม่มั่นใจนะฮะคำถามเรานะฮะ ท่านผู้ชมมั่นใจหรือไม่มั่นใจว่าจะซื้อที่อยู่อาศัยใน 6 เดือนข้างหน้าตอบได้ข้อใดข้อหนึ่งเท่านั้นเองนะครับถ้ามั่นใจก็พิมพ์มั่นใจถ้าไม่มั่นใจก็พิมพ์ไม่มั่นใจนะครับแล้วทำไมอยู่ดีๆไอ้ดัชนีความเชื่อมั่นตัวนี้มันถึงขึ้นได้เหตุผลอยู่ตรงไหนรู้ไหมฮะจำได้ไหมว่าธนาคารแห่งประเทศไทยลดดอกเบี้ยแบบหักปากกาเซียน ชนิดที่แบบหักกันหลายด้านกันเลยนะฮะแล้วก็หลายคนที่เป็นนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะครับต้องกลับไปพลิกตำราอ่านใจแบงก์ชาติใหม่ว่าทำไมถึงทำอย่างนี้คือลดดอกเบี้ยแบบเหนือเกินคาดทีนี้พอลดเสร็จปั๊บเป็นยังไงฮะบรรดาธนาคารพาณิชย์กับธนาคารรัฐก็เริ่มลดดอกเบี้ยเลยถูกไหมครับทีนี้นี่คือเหตุผลหนึ่งที่ไปถามผลสำรวจตรงนี้ก็คือว่าคนรู้สึกว่า ก็ต้นทุนทางการเงินมันเริ่มลงแล้วไงถูกไหมฮะดอกเบี้ยมันลงแล้วไงถูกไหมครับทีนี้พอลงอย่างนี้เนี่ยนะครับด้วยเหตุผลนั่นส่วนหนึ่งก็คือมาจากว่าเขาคิดว่าการลงดอกเบี้ยก็น่าจะทำให้เขารู้สึกมั่นใจในการซื้อบ้านที่อยู่อาศัยได้ถูกไหมครับ รายงานนี้ก็ถามต่อนะฮะว่าแล้วตกลงนาทีนี้ถ้าคุณจะซื้อเนี่ยนะฮะมันซื้อเพราะอะไรกันแน่ซื้อเพื่ออยู่หรือซื้อเพื่อเก็งกำไรหรือซื้อเพื่อเป็นสินทรัพย์หรือซื้อเพื่อเก็บขายต่อแล้วตกลงบ้านแบบไหนชอบคอนโดแบบไหนไม่ชอบราคามหาชนตรงไหนหรือว่าราคาส่วนใหญ่อยู่ตรงไหนนะครับผลสำรวจตรงนี้ถ้าเอาแบบคร่าวๆนะฮะกลายเป็นว่าตอนนี้คนไทยอยากซื้อบ้านเพราะว่าอยากอยู่จริงๆนะมา 32% เหตุผลคืออยากซื้อเพราะอยากอยู่จริงๆ ไม่ใช่อยากซื้อเพื่อที่จะเป็นสินทรัพย์เก็บเอาไว้ไม่ได้อยากซื้อเพื่อที่จะให้เก็งกำไรกันต่อนะฮะก็ดูเหมือนว่าจะสอดคล้องกับผู้ประกอบการหลายคนเขาก็บอกว่าตอนนี้นาทีนี้อยากทีนี้ต่อมาเนี่ยนะครับถามว่าแล้วกลุ่มไหนล่ะที่รู้สึกว่าอยากจะซื้อบ้านแล้วนะเพราะว่าดอกเบี้ยมันลงเนี่ยเป็นบรรดาลูกจ้างภาคเอกชนนะครับลูกจ้างภาคเอกชนเนี่ยนะครับแล้วเงินเดือนเท่าไหร่อะที่บอกว่ามั่นใจอยากจะซื้อบ้านไม่เกิน 30,000 บาทก็สรุปเบ็ดเสร็จว่าตอนเนี้ยกลุ่มลูกจ้างเอกชนเงินเดือนไม่ 30,000 รู้สึกว่ามันกระชุ่มกระชวยขึ้นมาจากการที่ดอกเบี้ยลงและอยากจะแหมเดินไปดูโครงการว่าฉันอยากจะซื้อบ้านนะครับทีนี้ราคามหาชนส่วนใหญ่เนี่ยไม่เกิน3ล้านบาทครับนะฮะก็จะถือว่าเข้าสู่พวกประเภทโครงการบ้านที่เป็นแบบระดับล่างระดับกลุ่มใหญ่ที่สุดเลยนะครับและแน่นอนครับว่าพอสำรวจกรุงเทพปริมณฑลก็ถามว่าทำเลไหนคนอยากซื้อที่สุด หลับตาตอบได้เลยกรุงเทพมหานครนะครับแล้วตามต่อด้วยและนนทบุรีเนี่ยอะไรต่างๆนครปฐมอะไรก็ว่ากันไปนะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยมันจึงบอกได้ชัดเจนนะครับว่าแหมแค่ดอกเบี้ยลงแค่นี้ก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันกระชุ่มกระชวยขึ้นมาเลยใช่ไหมฮะก็ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมรู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ